โปรแกรมการแข่งขันรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นโปรแกรมการแข่งขันของวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม และวันจันทร์ที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานคร โปรแกรมการแข่งขันของวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ทีมชาติจีน ทีมอันดับ ห้า ของโลก จะพบกับทีมชาติฝรั่งเศส ทีมอันดับ สิบสี่ ของโลก โปรแกรมการแข่งขันของวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทีมชาติบราซิลรองแชมป์เก่า ทีมอันดับ สอง ของโลก จะพบกับทีมสาธารณรัฐโดมินิกัน ทีมอันดับ สิบเอ็ด ของโลก โปรแกรมการแข่งขันของวันจันทร์ที่ หนึ่ง กันยายนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ทีมชาติสหรัฐอเมริกา ทีมอันดับ เจ็ด ของโลก จะพบกับทีมชาติแคนาดา ทีมอันดับ สิบสอง ของโลก และโปรแกรมการแข่งขันของวันจันทร์ที่ หนึ่ง กันยายน เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทีมชาติทูเคีย ทีมอันดับ หก ของโลก จะพบกับทีมชาติสโลวีเนีย ทีมอันดับ ยี่สิบ ของโลก อันดับโลกของแต่ละทีมสามารถเปลี่ยนแปลงได้ภายในหนึ่งวัน และสามารถชมถ่ายทอดสดได้ทาง เอ ไอ เอส Pay วี บี ที วี หรือฟรีทีวีช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก รวมผลการแข่งขันรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นผลการแข่งขันของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า และวันเสาร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ชนะทีมชาติเซอร์เบียแชมป์เก่า สามต่อสอง เซต ทีมชาติญี่ปุ่น ชนะทีมชาติไทยเจ้าภาพ สามต่อศูนย์ เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ทีมชาติอิตาลี ชนะทีมชาติเยอรมนี สามต่อศูนย์ เซต และทีมชาติโปแลนด์ ชนะทีมชาติเบลเยียม สามต่อสอง เซต สรุปอันดับการแข่งขันระหว่างอันดับที่ สิบเจ็ด ถึงอันดับที่ สามสิบสอง ของวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า อันดับที่ สิบเจ็ด ทีมชาติยูเครน อันดับที่ สิบแปด ทีมชาติสเปน อันดับที่ สิบเก้า ทีมชาติสวีเดน อันดับที่ ยี่สิบ ทีมชาติเคนยา อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ทีมชาติกรีซ อันดับที่ ยี่สิบสอง ทีมชาติอาร์เจนตินา อันดับที่ ยี่สิบสาม ทีมชาติคิวบา อันดับที่ ยี่สิบสี่ ทีมชาติเม็กซิโก อันดับที่ ยี่สิบห้า ทีมชาติเช็กเกีย อันดับที่ ยี่สิบหก ทีมชาติโคลอมเบีย อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ทีมชาติบัลแกเรีย อันดับที่ ยี่สิบแปด ทีมเครือรัฐปวยโตริโก อันดับที่ ยี่สิบเก้า ทีมชาติอียิปต์ อันดับที่ สามสิบ ทีมชาติสโลวาเกีย อันดับที่ สามสิบเอ็ด ทีมชาติเวียดนาม และอันดับที่ สามสิบสอง ทีมชาติแคเมอรูน ลิงก์ชมไฮไลท์การแข่งขันของทีมชาติไทย มีแนบอยู่ที่คำอธิบายวิดีโอหรือที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน หรือจะสนับสนุนช่องนี้โดยผ่านช่องทางที่แนบอยู่ที่คำอธิบายวิดีโอด้านล่างหรือที่คอมเมนต์ปักหมุดก็ได้เช่นกันครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องของเราในทุกช่องทาง ขอบคุณที่รับชมครับ